สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่ติดตามเพจหมอปุญสักลายมือเศรษฐีนะครับ แก้กรรมพลิกดวงชะตาเพชรบุรีนะครับ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้ก็หมอปุญก็ประจำอยู่ที่บ้านอยู่ที่ตำหนักเพชรบุรีนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่ผู้คนมาวันนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตสอบถามนิดนึงครับ มาจากที่ไหนครับผม
บ้านลาดค่ะ
บ้านลาด อ๋อ ใกล้ๆนี่เองนะครับ ติดตามมานานหรือยังครับ
พอดีแม่เคยมา
ติดตาม แม่เคยมา โอเคครับ แม่มานานหรือยังครับ
น่าจะสองอาทิตย์ได้แล้วค่ะ
สองปี
สองอาทิตย์สองอาทิตย์
สองอาทิตย์ โอเคครับ ก็เลยตัดสินใจตามมา โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันข้างใน อ่า ทางนี้หน่อยครับ มาจากที่ไหนครับผม
มาจากสมุทรสาครค่ะ
อะไรนะ
สมุทรสาครค่ะ
สมุทรสาครนะครับ
มาด้วยกันค่ะ
รู้จักเพจได้ยังไงครับ หรือว่าติดตามทาง Facebook ทาง YouTube หรือทาง TikTok
อ๋อ มีคนแนะนำก่อนค่ะ
มีคนแนะนำอ๋อ เขา คือเขามาสักมาก่อน
ค่ะ
ครับ แล้วก็ยังไงถึงตัดสินใจมาครับ
เขาบอก เคยมา อยากอยู่ของเขาบอกว่าค้าขายดีขึ้น
อ๋อ เขา เขาดีขึ้น เขาสักไปแล้วเขาดีขึ้น
ใช่ค่ะ
โอเคครับ
ครั้งนี้ครั้งที่สามแล้วเนี่ยที่เรามาเนี่ย
อ๋อ เหรอครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเจอกันนี้มาจากไหนครับผม
มาจากราชบุรีค่ะราชบุรี
อะไรนะฮะ
ราชบุรีค่ะ
ราชบุรี แถวไหนครับ
จอมบึงจ้ะ จอมอำเภอจอมบึง
ฮะ จากจอมบึง โอเค ติดตามเพจมาจากช่องทางไหนครับผม
น้องสาวแนะนำมา
น้องสาว เขาเคยมาสักมาแล้ว
มาเคย
ครับ โอเคครับ อันนี้ก็โทรมาตั้งแต่เช้าเลยนะครับ มา มาจากปรานบุรี อันนี้ก็ร่วมบุญนะครับ ยังไงก็อนุโมทนาบุญด้วยครับ สาธุครับสาธุครับ
ขอบคุณค่ะ
เดินทางปลอดภัยนะครับ
เก็บเป็นภาพแล้วก็วิดีโอเข้ามา ดวงคนรวย แต่ตัวช่วยมันไม่ขึ้น และมีตำแหน่งรั่วของเส้นชีวิตค่ะ ส่งผลทำให้ชีวิตเรามันเติมไม่เต็ม นะบางทีเรามีความทุกอย่างแต่ไม่ค่อยมีความสุข อารมณ์จิตใจจักระรั่วหมดนะคะ อ่าเขาเรียกว่าเติมเท่าไหร่ก็ไม่เต็มสักทีหนึ่ง ทำอะไรจะดีจะก็ดีจะสมหวังจะมีความสุขก็เติมไม่เต็มเนาะ การสักลายมือของพี่ปุณทุกเส้นจะลงคาถาลงอักขระในการถอนของในการตัดกรรมถอนของไม่ดี สิ่งไม่ดีคนไม่ดี ถ้าเป็นเรื่องของคนหลังสักไปเราจะรู้จะเห็นว่าใครดีหรือไม่ดีกับเรา เดี๋ยวมันจะแดงออกมาเองแล้วทำใจเลยค่ะ คนนี้ไม่ดีกับเราตัดออกไปจากชีวิตนะคะ และเป็นการปรับ จักระในร่างกายกระตุ้นเติมเต็มแก้ไขเรื่องของการเงินการงานบริวารครอบครัวณเมตตาเสน่ห์นะคะ โชคลาภแก้ให้หมด พี่ปุณพลิกดวงให้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือทำตามที่แนะนำอย่าให้ขาดนะคะ ตรงนี้ทำงานอาชีพอะไร เขาก็ตามมา